นี่ก็ฝุ่น นี่ก็ฝุ่น ตรงนี้ก็ยังมีฝุ่นอีก ถ้าบ้านของคุณมีทั้งฝุ่นและสิ่งสกปรกต่างๆ ทุกที่ขนาดนี้ 29 Shopping มีตัวช่วยที่จะกำจัดปัญหาเหล่านี้ได้อยู่หมัดกับเครื่องดูดฝุ่น KASHIWA รุ่น KW-906 ดีไซน์สวยขนาดกระทัดรัดจับถนัดมือมาพร้อมตัวยึดติดผนัง จัดเก็บง่ายหยิบใช้ได้สะดวก ด้วยพลังแรงดูด 15,000 PA และมีกำลังไฟถึง 600 วัตต์ทำให้ดูดได้แรง ดูดได้ไว ทำความสะอาดได้หลากหลาย ครอบคลุมทุกพื้นที่ ด้วยหัวดูด 2 แบบ หัวดูดฝุ่นสำหรับดูดพื้น ดูดเศษผมในห้อง เศษขนมที่ตกบนพรม และหัวดูดฝุ่นสำหรับดูดตามชั้น ตามมุม หรือจะเป็นที่แคบๆ อย่างร่องหน้าต่าง ซอกโซฟา ดูดทำความสะอาดเบาะรถยนต์ พรมพื้นรถ หรือดูดตามซอกต่างๆ ในรถ เสริมด้วยท่อต่อเพิ่มความยาว เพื่อความสะดวกในการทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นใต้ตู้ ใต้เตียง หรือบริเวณสูงๆ อย่างหยากไย่บนเพดานก็จัดการได้ ตัวโถเก็บฝุ่นขนาด 0.6 ลิตร พร้อมไส้กรองเฮป้า ถอดทำความสะอาดง่าย เพียงแค่บิดแล้วเททิ้ง ให้คุณวางใจในตัวสินค้ามากยิ่งขึ้น ด้วยการรับประกันสินค้า 1 ปีเต็ม เป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงโทรมาสั่งซื้อเครื่องดูดฝุ่น KASHIWA รุ่น KW-906 จำนวน 1 เครื่อง รับเพิ่มไปเลยทันทีกับเครื่องดูดฝุ่น KASHIWA รุ่น KW-906 อีก 1 เครื่อง จากปกติ 3,180 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง 1,390 บาทเท่านั้น แล้วจะปล่อยให้บ้านคุณมีฝุ่นไปอีกทำไม รีบโทรมาสั่งเลยที่ 1495 29 ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์